โยนมา โยนมา ไอ้ก้ามโต เฮ้ย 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 มากองจะกูติ นี่ ก้ามโต ก้ามโต ว้าว เยอะแล้ว เยอะแล้ว เยอะ แล้วสูงเท่า โอ้ สระปลา สระปลา เก่งเลย เก่ง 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 นี่แหละชีวิตสิงหนาทนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ครับ ไปนาหาปูนะครับเนาะ หาปูนาไปกินนะครับเนาะ ไปฝากพี่ฝากน้อง ฝากเพื่อน ฝากฝูงอยู่กรุงเทพมหานครประเทศไทยของเรานะครับนะ ไปเบิ่งครับ ว่าหาปูนาสิเป็นจังใด สิได้จังใดเนาะ ได้หลายบ่ ว่าหั่นละ ติดตามชมได้เลยครับเด้อ ทางไปไฮ่ไปนาครับ ลงไฮ่ลงนาเหมือนเดิม ทางอันลอด เที่ยวบ่อย มันถนนหนทางก็แปนนะครับ เฉพาะทางเดินนะ เนาะ คนนำทางไปก่อนละ ลูกสาวกับภรรยานะฮะ นี่นะครับ วิวทิวทัศน์นะครับเนาะ วิวทิวทัศน์บรรยากาศ ตามชนบท ตามต่างจังหวัดนะครับ บ้านนอกเฮานะ คือกันกับประเทศไทยเฮานั่นละนะ นี่ต้นไม้ ต้นติ้วครับ ต้นติ้ว ต้นกุง ต้นจิกนะ ต้นไม้ประเภทเดียวกันนะ การอยู่การกินก็เหมือนกันนะครับเนาะ ก็ย่างดีกว่า
มา
ฮะ
มาเอาเต่าเอามาบ่ ซื้อบ่มา อะไร ซื้อมาบ่มา ฮะ
ซื้อมายังมา
เอามาเตอร์
หากระปู
แดดกระปู
ว่ามาเยี่ยง ว่าจะมาเยี่ยงก็คืน เพิ่นบ่พามา มาเยี่ยงก็คืนได้ไวอยู่เนาะ เด้ฮอดแล้วครับ หม่องงุมปูนะครับนะ เบิ่งข้าพเจ้าจะลงก่อนละ ให้เด็กหน่อยลง
พาไปอีกแล้ว
งมปูครับ งมปู ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
โอ้ย น้ำ
มันแดด
บ่มีเด้อแถวนี้นะ มีหูมีหยังครับ บ่หลาย ได้แล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัว ปูตัวแม่ครับนี่ ตัวแม่
ตัวแม่มันนะ
แสบ หน้าปูตัวเมียนะครับ อันนี้จะใหญ่
แสบได้
กล้ามน้อย
อร่อย ใส่ถัง อร่อย
ลงมาค่ะแม่อีนาง
มาใส่นะ
บอกว่ามันงมปู
เฮ้ย บ่มือบาด อันนี้มันหนีบบาด อันนี้บ่หายแน่
เกี่ยวยังไงก็มันบ่หนีบดอก อยู่ที่น้ำ แล้วขึ้นจากน้ำมันจึงหนีบ เออ งมมาชอบจืดใจ งมมันใช้ปลาอยู่แล้ว
ปูหลายหลาย
มันแดด
พอชื่นใจ นี่คือบ่มันเยอะ ได้แล้วครับ ตัวที่สองนะครับเนาะ เอ้ย เป็นมือบังกล้องมา ไอ้นางเด้อ ไอ้นางเด้อ ไปละค่ะ ว่าสิ ปูกับปู ไปดีกว่า ครับ ไม่ที่พ่อชอบไม่ชื่นใจหน่อยสิ
อ้าว นี่ปูใหญ่ใหญ่ เอาบ่
เออ เอา
เสื้อเกิน
ไปน้องอื่น เอาละครับ วันนี้ ออกจากหนองนี่นะครับ ไปหม่องอื่น เนื่องจากหนองน้อยโพด ปูบ่ค่อยหลายปานใดนะครับเนาะ ไปตรงที่มันเยอะๆ มีหลายๆ ตัวเนาะ เอาละ บัดนี้ มาเจออีกหนองหนึ่งใหญ่กว่าเก่า เป็นหนองตามฮ่องตามไฮ่ในนาเนาะ ของน้ำไหล แล้วว่าสิลงให้กระทาย เป็นนางเอก ฮะ นางมางมลง ลงมานำตี
ลงไปละ
ก็ได้
ມາດູ ເອົາຕິລະ ຖືເອົາຄຸໃຫ້ລາວ ຍ່າງຢູ່ໆ ມັນຊິແຕກອີຫຍັງ.
ແມວເລືອດວ່າງົມປູລົງມາຄັບ ລົງມາໃນທີ່.
ໃຜບອກໃຫ້ຖືໂທລະສັບມາ ບໍ່?
ບໍ່ ມາຖ່າຍບ່ອນເອົາເດີຕິ ວ່າແລ້ວເພິ່ນຢືນໄດ້ຢູ່ຫັ້ນ.
ເຈົ້າບໍ່ປິດຈ້າງເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ດອກອີປູ ຂ້ອຍຊິບອກ ເຈົ້າບໍ່ປິດເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ດອກອີປູນະ. ໃຫ້ເຈົ້າເພນພຸ້ນ.
ຫອຍເອັນພາແຊບ.
ອ້າວ ໄດ້ແລ້ວຄັບ ແນ່ ອັນນີ້ເປັນປູຕົວຜູ້
ອ່ອມແຊບປູນາ
ປູຕົວຜູ້ນະ ສຳລັບນີ້
ນ້ຳ
ເກດກ້າມ ກັບໃຫຍ່ ແລ້ວກໍອັນນີ້ນ້ອຍນະຄັບເນາະ ປູຕົວຜູ້.
ເນື້ອປູນ້ອຍໄປ ເຕີມໄຟກໍໄດ້
ກັບປູຕາຍຢູ່
ໄດ້ລະ ໄດ້ລະ ໄປນັ່ງງຸ້ມ ໂຊດໄວ້ນະ ນາງບອກໃຫ້ງຸ້ມ
ນັ້ນໃນເທິງນັ້ນນະ.
ແລ້ວ ນີ້
ເຫັນບໍ່ຫັ້ນນະ ຕີນອີປູປະໂລະອອກມານະ ຫາກໄມ້ຮະ.
ນີ້
ນີ້ ມັນຕ້ອງບໍ່ໄດ້ເຫັນປູ ເອົາໄປລະໄປ.
ໄດ້ອີກແລ້ວ.
ລົງ.
ຖ້າໝາເຂົາໄປເຂົາເສຍລົງ.
ໄປບໍ່?
ອ້າວ ພໍ່ລູກຫຼານຫາປູຫາປາລະແມ່ ໄດ້ບໍ່ສູ? ໃສປູ ມາໃຫ້ລຸງເບິ່ງ. ໃສ ໄດ້ຫຍັງ? ຫາຫຍັງ?
ໄມ່ໃຊ່ປ້າ ຊື້ມັນບໍ່ໄດ້. ໄປໄວ
ຜູ້ໜີບມື.
ໄວ ແຫຼະໄວ ສັກສິຊື່ນບໍ່ແມ່ນ ນອນຫັ້ນ ໄວ ໄວເກີດນະ.
ນາງບໍ່ລົງຫາລະ
ຜູ້ຕາຍຢູ່ນີ້
ບໍ່ເຫັນບໍ່ຫຼານ ບໍ່ເຫັນບໍ່ນ້ອງລົງຫາ.
ໄປ ອອກເດີ.
ເຢຍ ລາວສູງແທ້ວະ. ໂອ້ ໂອ້ ສະປາ ສະປາ. ໂອ້ ເກັ່ງເວີຍ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ກ້າມໃຫຍ່ຄັກວ່າ
ກ້າມໂຕ ໄອ້ກ້າມໂຕ.
ນີ້ປາຄໍ ນີ້ປາຄໍ
ຜູ້ຊາຍ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຫຼາຍລະ ຫຼາຍລະ ທັງຂອງເຂົາ ທັງອັນນີ້.
ປາຄໍລົງນ້ຳແລ້ວ.
ໄຫນ
ປາຄໍຮະ. ໃຊ່ ຖືຫົວອີກເດ້.
ມາຢຽບໝູນີ້ນີ້.
ມາ ປ່ຽນກັນສະບັດນີ້ຮະ. ເອົາ
ສະໄປສະ.
ນີ້ ນາງເອກກູ.
ຈັບເບິ່ງດູ.
ປູນິມ ປູນິມ ປູນິມ.
ຈັບເບິ່ງດູ.
ປ່ອຍມັນ.
ເວີຍ
ປ່ອຍມັນ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່. ເປັນຫຍັງປູນິມ?
ໄວໆ ມາຫາຂາຍມັນໄດ້.
ເອົາໄປ ດຽວມັນກໍອັນນີ້ ດຽວມັນຕາຍ ຕົວອື່ນໜີບມັນ. ເກັ່ງເນາະ.
ໃຫ້ກໍກູຈະກິນມັນກໍຕາຍ.
ໄຫນ
ปู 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 อ้าว โยนขึ้นมา เก็บใหม่ อ้อ อันนี้เหลือก้ามเดียว ก้ามขาดไปข้างหนึ่ง โยนมา โยนมา ไอ้ก้ามโต เฮ้ย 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 มากองจะกูติ เออ นี่ ก้ามโต ก้ามโต ไหน เห็นหลายยัง ว้าว เยอะแล้ว เยอะแล้ว เยอะแล้ว
แม่ แม่
ได้เยอะแล้วบัดนี้ พอละ เอาละครับ ได้พอสมควรนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้ว พอประมาณละส่ำนี่ เฮากะสิเมือละบัดนี้ฮะ เมือบ้านเมือเฮือน เพื่อจะเอาไปเตรียมเนาะครับเนาะ ไปขัดก้าม ตัวได้ก้ามใหญ่ ขัดก้ามเพื่อบ่ต้องให้มันหนีบตัวอื่นเนาะ นะ เอาไปฝากเพื่อน ฝากพี่ ฝากน้องที่กรุงเทพมหานครนะครับเนาะ ปูนาจาก สปป.ลาว ฮ่า บัดทีนี้ แต่บ้านเฮาตามท่งไฮ่ท่งนา ยังหายากเด้อครับเด้อ บางทีเนาะ บางพื้นที่ หาปูกินยาก เพราะปูทางบ้านเฮาเป็นราคานะครับเนาะ ใส่ส้มตำบ้างนะ เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงขายแล้วนะ สมัยนี้เลี้ยงปูนาขายแล้ว ปูนิ่ม หรือว่าปูแป้งนะครับเนาะ กิโลละเป็นพันนะครับ ขึ้นภัตตาคารขึ้นอันนี้ แต่สำหรับที่นี่ <laughs> หากินเองตามสบาย แป๊บเดียวก็ได้เยอะแยะแหละนะครับนะ นะ ไปกลับเมือบ้าน เมือบ้าน มาเด้อ ไปเตรียมขัดก้ามขัดอันนี้ ใส่ถอกใส่ถุง จักเขาสิผ่านด่านบ่ผ่านเนาะ ไป เอาละ บัดนี้ได้มาก็มาทอดกินนะครับเนาะ แบ่งทอดกินก่อนจะไปกรุงเทพฯ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ได้กินโชว์ บ่ได้กินให้เบิ่งนะครับเด้อ ปูทอดนะครับเนาะ ได้กลับประเทศไทยเฮาแล้วนะครับ อยู่ 15 วัน 15 มื้อนะครับเนาะ การใช้ชีวิตอยู่ที่ สปป.ลาว ตอนนี้ก็กลับประเทศไทยแล้วครับ บัดนี้นะครับ กลับไปทำงานต่ออยู่ที่บ้านเรานะครับเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก็สิกลับมาใหม่นะครับเนาะ อีกประมาณ 3 เดือน มาเกี่ยวข้าวก็อยู่อีกนานนะครับ ประมาณ 30 วันนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับเด้อ สำหรับท่านที่ดูอยู่ดูใหม่ก็ช่วยกดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม